น้องสาวไปไหนมาจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหม มีเบอร์บัญชีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนความรักไปให้ อยากเป็นแฟนกับเตงจังเลย ไม่ทัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณในเสียงปรบมือครับพบกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอีกแล้วครับวันนี้ผมจะเสนอนิทานพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทองเราจะมาดูชีวิตของสาวน้อยผู้หนึ่งที่หลังจากแม่ของเธอตายกลายไปเป็นปลาบู่เธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายไปพบของชีวิตของเธอครับพบกับเอื้อยสาวน้อยผู้น่าสงสารครับ ชีวิตของเธอน่าสงสารครับผม ต้องทนทุกข์ทรมาน
ไอ้เชิงสวงจะไอ้เชิงและก็ไอ้โอ้ย เสียรักเวลาของจริงไม่กลัวถ้าไม่ช่วยอย่ามาจำไว้เลยพวกที่มันไม่จริงใจก็
โอ้ย
เว้ย
จะมาสนุกสนานอะไรเป็นนางเอก
ดูสิ ชีวิตของเอ้ยมีแต่คนกลั่นแกล้ง
โอ้โหเปลี่ยนอารมณ์เร็วเหลือเกิน
ชีวิตของเอ้ยน่าสงสาร ชีวิตของเอ้ยนั้นเปรียบเสมือนสายฟ้าฟาด
โอ้โห
ลงมากลางหาดทราย
โอ้โห
ที่ไม่มีสายฝน
โอ้โหมีคำคม
มีแม่ แม่ก็มาตายแล้วแม่ก็กลายไปเป็นปลาทู
เฮ้ย ปลาบูหนูปลาบูนี่จะปัญญาอ่อนกันมาใหญ่แล้วนี่มาทำอะไรเนี่ย
มาเอารำให้แม่จ้ะ
เอาก็เรียกแม่มาให้อาหารได้แล้ว
โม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 
โอ้ ย นั่นมันเรียกหมาแล้ว
โบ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 
โอ้ย
โบ
ปลาบูที่ไหนมาเรียกบูบูบูอย่างนี้แล้ว
อ่ะก็แม่หนูไม่ได้เป็นปลาช่อนจะได้เรียกช่อนช่อนช่อน
ต่อล้อต่อเถียงเหลือเกินหมายถึงว่าให้เรียกแม่แม่จ๋ามากินนะจ๊ะแม่จ๋าแบบนี้
จ้ะ
ระหว่างเดียวกันนั่นเองที่เอื้อย
แม่จ๋า แม่อยู่ไหน
กำลังให้อาหารแม่อยู่นั้นได้มีพระราชาท่านหนึ่งเสด็จผ่านมาพอด
แม่ ออกมาหาเอ้ยที
เริ่มค่ะ
องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
โอ้
แม่นาง แม่นางรู้ตัวหรือไม่ว่าแม่นางช่างสวยเหลือเกิน ข้าพเจ้าอยากจะทราบจริงๆว่าแม่นางเป็นใครกัน
เราชื่อเอื้อยแล้วท่านเป็นใคร
ข้ามีนามอยู่ว่า เจ้าชายสายยี่แปด
เขามีแต่สายน้ำผึ้ง
ข้านี่แหละคือเจ้าชายสายน้ำผึ้ง
ท่านมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เรามาเดินดูทุกสุขของประชาชนว่าอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่ แม่นางเชื่อข้าหรือไม่ตั้งแต่ข้าเกิดมาอายุสิบแปดปีเต็ม ข้ายังไม่เคยมีอะไรกับมนุษย์มาก่อนเลย
อ่า และที่ผ่านมา
หมากับแมว
เอ๊ะเอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาเลี้ยงไว้ดูเล่น
โอ้ใจบุญซะด้วย
แม่นาง พอข้าพบกับแม่นางข้าอยากจะบอกกับแม่นางจริงๆว่า รักแรกคือฟันน้ำนม
โอ้
รักระบมคือฟันคุด รักสุดๆคือฟันเธอ รักเสมอถ้าเธอให้ฟัน
โอ้ยเอาอีกเอาอีก
ไม่อึมแต่หน้าชิม
โอ้
ไม่จิ้มลิ้มแต่หน้าสอย ไม่สวยแต่ลีลาเกินร้อย ไม่ลองจีบดูหน่อยจะได้สอยเอาไปชิม
โอ้ยเอาอีกเอาอีก
หมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ยทำไมสั้นจังอะ
เวลามีน้อย แม่นาง แม่นางจะรังเกียจข้าหรือไม่ ถ้าข้าอยากจะขอมั่นหมายกับแม่นาง ด้วยธรรมรงค์วงน้อยๆวงนี้ และอีกเจ็ดวัน ข้าจะยกวอช่อฟ้าพร้อมทหารกองเกียรติยศมารับแม่นางไปอภิเษกสมรสกับข้าที่พระราชวัง และที่สำคัญแม่นางจงจำไว้ให้ดี เราจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีแหวนวงนี้เท่านั้น เอาละหมดธุระของข้าละข้าขอตัวไปก่อน
นะฮะ
โชคดีไอ้น้อง
ครับผม
อีกเจ็ดวันข้าจะมารับแม่นาง
ระหว่างที่พระราชากำลังเสด็จกลับอยู่นั้นเอื้อยชื่นชมอยู่กับแหวนเขาไม่รู้หรอกว่าเดี๋ยวมีแม่เลี้ยงใจร้ายนางคณิตถี เดินทางมาถึงพอดี เมื่อนางคณิตถีได้เห็นนางเอื้อยด้วยความไม่ชอบใจจึงตะโกนออกไปสุดเสียงว่า
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย เราเป็นแม่ในเรื่องเราต้องพูดจาให้มันดุดันเข้าใจไหม
โอเค
นางคณิตถีเมื่อเห็นนางเอื้อยด้วยความโมโหจึงตะโกนออกไปสุดเสียงว่า
นั่งทำอะไรไหลเท
โอ้ย หมดแล้วหมดแล้วสมองหมดกันแล้ว เข้าใจอะไรบ้างไหมเนี่ย
มันมันยังไง
ในในเรื่องอะเราเป็นแม่ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะ
ต้องพูดดุเหมือนแม่
ค่ะค่ะค่ะ
ทิ้งบ้านเกิดไว้สักพักเถอะ
ค่ะค่ะ งงไปหมดแล้วเนี่ย
มันก็น่างงตั้งแต่เขียนคิ้วเหนือคิ้วแล้วแหละนะ เอาพูดเลย
นี่นางเอ้ย
ดีมาก
นั่งทำอะไรอยู่ฮะ
มาร่อนลำให้แม่จ้า
อ้าวร่อนลำเลยอ่อยผู้ชาย
ใช่ค่ะ
น้อยดูสารรูปแกด้วยฮะไม่ได้เทียบเทียมกับลูกสาวฉันเลย แกต้องสังวรตัวเองไว้ด้วยนะว่าแกเป็นใครแล้วลูกสาวฉันเนี่ยเป็นตัวอะไร
เป็นใครสิคะแม่คะ
เออเป็นใคร
อืม
แกเป็นใคร
เป็นลูกแม่ไงคะ
เออลูกแม่
อืม
หืมนางเอ้ยดูที่น่าดูสารรูปดูแต่งเนื้อแต่งตัวเข้ามันเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขามั่งไหมฮะโอ้โห
ทุเรศ
ใส่ตะเบงมารสะพายดาบ มึงจะไปรบกับใครให้อีบ้า ร้องไห้ทำไมอ่ะร้องไห้ทำไม
ก็แม่ด่าหนูอ่ะ
ฉันไม่ได้ด่าแกฉันด่าลูกฉันนี่
คุณแม่ด่าหนูทำไมคะ
โอ้โหก็แต่งตัวซะเต็มเลยจะไปไหนเนี่ย
หนูจะไปเดินพารากอน
โอ้โหเดี๋ยวก็หมาแห่ตาย มองหน้าทำไม ฮะไปเลยนะไปล้างจานซักผ้าหุงข้าว
แม่ใช้แต่เอื้อยไม่เห็นใช้อ้ายบ้างเลยอ่ะ
ฮะนางนี่พูดแล้วเถียงเหรอเถียงแล้วผมได้ไปตับ
อย่าค่ะคุณแม่ค่ะอย่าค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้โห นี่มันแหวนอะไรอ่ะ
เออคือเจ้าชายเขาเสด็จมาเจอเอื้อยอะจ้าแล้วเขาก็เลยมอบแหวนวงนี้ให้กับเอื้อยอีกเจ็ดวันเขาจะมารับเอื้อยไปแต่งงานในเมืองจ้า
ตายแล้ว นางเอ้ยมันมีแหวนของเจ้าชายแสดงว่ามันก็ต้องได้แต่งงานกับเจ้าชายแล้วลูกสาวของฉันล่ะ ไม่ได้การละ ลูก
คะ
เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยลูกรู้ตัวไหมว่าลูกกำลังจะมีผัว
หนูกำลังจะมีผัวแม่จะเป็นผัวหนูเหรอคะ
ใช่ บ้าเดี๋ยวหาให้ไหม
ค่ะ
ได้กันเองเดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติด เอ้ย แหวนสวยจังเลยเพชรเม็ดเบ้อเร่อเลยกี่กะรัตจ้า
อย่างนี้เขาไม่เรียกเป็นกะรัตค่ะคุณแม่เขาเรียกเป็นกิโล
โอ้โหแม่ขอดูหน่อยได้ไหมเป็นบุญตา
เออ ก็ได้จ้ะ
โอ้โหสวยจริงๆด้วยดูสิคะคุณลูกขาดูสิดูสิเก็บไปเก็บเก็บไปเก็บไป
อืมสวยดีนะ อ่ะเอาคืนไป ฮะ
แหวนอะ
อ๋อคืนไปแล้วค่ะ
มึงคืนเข้าไปทำไม
เอาของเขานะแม่
แล้วมึงไม่เก็บไว้ล่ะ
เอาหนูหนูไม่ชอบค่ะ
อื ออีโง่
อะไรแม่
เก็บก่อนมึงเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ใจร้อนซะด้วย อ่ะเอ้ยเมื่อกี้แม่ดูไม่ชัดเลยแม่ขอดูอีกสักครั้งได้ไหม
ก็ได้จ้ะ
อ๋ออ๋อฉันนึกออกแล้วแหวนวงเนี้ยมันเป็นแหวนของฉันฉันลืมไว้ในห้องน้ำใช่ห้องน้ำใช่ไหมลูก
ไม่ใช่แม่ไม่เคยมีแหวน
มี
มีมีตอนไหนคะ
แม่ซื้อไง
ซื้อที่ไหนคะ
เอาเยาวราช
เยาวราชแม่ไม่เคยไป
อืมอีปัสสาท
อะไรแม่
เก็บก่อนลูกเก็บก่อน ดูสิจะฆ่าแม้กระทั่งแม่มัน โหดติดไข่อ่ะ เอ้ยพูดกันง่ายๆสั้นๆแหวนวงเนี้ยฉันโกง
แม่ทำไมแม่ทำกับเอ้ยอย่างนี้อ่ะ
มีไรป่ะ
เอาของเอ้ยคืนมาเลยนะแม่
อ๋อพูดแล้วเถียงเหรอเถียงเหรอเถียง และจำใส่กะลาหัวแกไว้ด้วย คนที่จะแต่งงานกับเจ้าชายต้องมีเพียงลูกสาวฉันคนเดียวเท่านั้น ลูกส่งนิ้วมา จำไว้ซะ นิ้วมือติสันดาน แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะว่าคนอย่างแกนะวาสนามันไม่ถึงที่จะแต่งงานกับเจ้าชาย
ฮะ หลังนี้เหรอ
หลังนี้ครับ
เจ้าชาย
แล้วแหวนอยู่กับใคร ให้ใครไป
ผู้หญิงคนนี้ครับ
คุณครับ
สวัสดีจ้า
ขอเชิญตัวหน่อยครับ
เอออุ้ยให้คนสนิทมารับด้วย เออไปไหนจ้า
อ้าวไปวังทองหลางครับ
พระราชวังทองหลาง
พระราชวังไหนสอนอวังทองหลาง
เป็นปราสาทใช่ไหมจ๊ะ
โรงพัก เชิญคุณไปโรงพักครับแหวนอยู่ไหนครับ
ไป ไปไปทำไมจ๊ะ
อ้าวก็แหวนคุณเอาแหวนมา
เจ้าชายเขาให้มา
ใครเจ้าชาย
เนี่ย
ไอ้นี่มันเป็นโจรไปขโมยร้านเพชรมา คุณ ข้อหารับของโจรเชิญตัวไปโรงพักครับ เชิญครับ อะไรฮะ
แหวนไม่ได้อยู่กับฉันแล้วจ้ะ
เอาอยู่กับใครฮะ
อยู่กับอีนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญไปโรงพักครับ
ไปทำไมคะ
อ้าวก็ของกลางอยู่คุณแหวนอยู่กับคุณครับเชิญไปโรงพัก
ไปวันนี้เหรอคะ
นี่คือแหวนของกลางครับ
อืมคุณตำรวจคะฉันบอกความจริงคุณตำรวจเลยนะคะ ฉันไม่อยากได้แหวนวงนี้เลยค่ะ
อ้าว
แต่แม่ของฉันน่ะยัดใส่นิ้วฉัน อ่ะแม่เอาคืนไป แล้วยังไงถ้าจะให้เป็นพยานเดี๋ยวฉันเป็นให้
ได้
แม่ฉันวางแผนทุกอย่างค่ะ
ดูดูมันทำกับอีฉัน
คุณครับ ขอเชิญไปโรงพักครับ
ไปทำไมคะไม่มีธุระ
นี่คุณอย่ามาเล่นลิ้นนะครับคุณมีของกลางแหวนอยู่กับคุณเชิญตัวไปโรงพักครับ
อ๋อ นี่พูดแบบนี้กับดิฉัน อยากเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ล่ะคะ อยากย้ายไปอยู่ในที่ที่ไม่มีน้ำแข็งกินไหม
นี่คุณข่มขู่เจ้าพนักงานนะครับก็ของกลางอยู่กับคุณเนี่ยแหวนเนี่ยเชิญตัวไปโรงพักครับ คนไหนมีแหวนคนนั้นต้องไปโรงพัก
ไปทำไมล่ะคะ
อ้าวก็ของกลางอยู่กับคุณคุณก็ต้องไปโรงพักของกลางอยู่กับใครคนนั้นไปโรงพัก
อ๋อ ของกลางอยู่กับใครคนนั้นไปโรงพัก
ครับ
งั้นก็ขอเชิญคุณตำรวจจับตัวเองไปโรงพักเลยค่ะ
อ้าวผมจะไปโรงพักทำไม
เอ้า ก็ของกลางอยู่กับคุณ คุณก็ต้องจับตัวเองไปโรงพักสิคะ
ฮะ นี่ของกลางอยู่กับเราหรือนี่เอ้าโธ่
อะไร
อะไรอ่ะ
ปัญญาอ่อนกันไปใหญ่แล้ว
ก็ของกลางอยู่กับผมไงครับ
โอ้ยครูนี่ท่าจะติ๊งต้องนะฮะผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าครับเพราะการแสดงไว้แค่นี้ดีกว่าครับกับพวกเราทีมงานครูนุ้ยครูดุ้ยตะกุยหาขอบคุณครับ
ที่
อย่ามามั่ว อย่ามามั่ว อย่ามามั่วมึงอะอย่ามาลั่วกูบอกว่าอย่ามามั่วอย่ามาซั่วอย่ามายั่วอย่ามาลั่วอย่ามามั่ว